สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับพี่โจกันอีกแล้วนะครับผมทางช่องเบียร์สปิน วี สอง นะครับผม มาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาจัด Lucky Neko นะครับวันนี้มาทุนหนึ่งร้อยเอ้ยมาหนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบเท่านั้นนะครับ มาครับผมยังไงก็ต้องบอกว่าใครที่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะ ก็อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาครับวันนี้ก็มาทุนหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ เราไปเริ่มกันที่ bet สามกันเลยครับมาอย่าดูว่าเกมแมวน้ำเอ้ยแมวนำโชคครับ <laughs> จะปังแค่ไหนครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าเกม Lucky Neko เนี่ยครับผมเป็นเกมเก่าแล้วนะของของทางด้านค่าย พี จี นะครับผม มีให้ซื้อฟีเจอร์เกมด้วยนะครับก็อย่างที่บอกแหละครับผมอย่างที่พี่โจแนะนำนะครับ การจะซื้อแต่ละรอบบอกเลยบางทีก็ไม่ได้ตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็บางทีอาจจะต้องใช้ทุนสูงค่อนข้าง มากนะเอาจริงๆนะนี่ครับก็ซื้อในอัตรา bet สามนะครับก็จ่ายอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะฮะ แต่เรายังไม่ไปซื้อนะเพราะเรามีแค่สองร้อยสี่สิบบาทครับอย่าเพิ่งไปวัดอะไรที่มัน มันค่อนข้างเสี่ยงครับใช้โอกาสให้คุ้มก่อนนะครับยังไงก็มาครับผมไปดูกันเลยครับมายังไงก็ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แนะนำนะฮะให้น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับพี่โจแนะนำเลยนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วครับผมคอมเมนต์นะคอมเมนต์แรกเลยครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับกดมาได้เลยครับแต่ตอนนี้ครับ ขอรับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนนะครับดูฮะ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดบาทกับเงินรางวัล super mega ครับโอ้โหวันนี้แมวนำโชคจริงๆครับแมวนำโชคนะครับไม่ใช่แมวสยองนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนๆบางคนก็มีชื่อเรียกนะครับที่เรียกกันอยู่แล้วนะเกมนี้นะเออ ยังไงขอประชาสัมพันธ์อ่าก่อนที่จะประชาสัมพันธ์นะผมยังไงก็เก็บรางวัลหมุนฟรีไปก่อนสิบหมุนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องมาดูฮะว่า ฟรีเกมแรกจะเกลือหรือเปล่านะฮะ อ่ายังไงก็ต้องประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะหรือว่าเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ครับทางทางค่าย พี จี นะครับออกเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Asgardian Racing นะครับแล้วล่าสุดเป็น Fortune Rabbit นะครับ ยังไงก็โอ้อาชิมิโก Fortune อ่า Fortune Tree นะครับต้นไม้มั่งคั่งแห่งโชคลาภนะครับยังไงเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับเกมใหม่เขาบอกว่าแตกง่ายเหมือนกันนะครับ ลองดูได้ครับแต่ตอนนี้ครับฟรีเกมจ่ายรางวัลก้อนโตมาดอกนี้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทกับเงินรางวัลเมกะ อืมถือว่าโอเคนะครับโอเคนะ bet สามตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบกำไรอยู่เก้าร้อยนะฮะแล้วดูว่าคูณสิบคูณสิบสองดอกนี้ครับ ไหลไปเรื่อยถ้าแมวทองขึ้นมาเราจะได้ตัวละคูณสองนะครับนี่นะฮะ คูณสองบวกเพิ่มของเดิมสิบสองบวกของใหม่เป็นสิบสี่แล้วได้มาอีกหนึ่งตัวเป็นสิบหกนะครับแล้วดูฮะน่าจะคูณยี่สิบดอกนี้ครับห้าสิบสี่ครับ แล้วมีโอกาสลุ้นฟรีเกมด้วยนะครับโอ้โห แต่มันแค่สองตัวจ่ายเท่านั้นนะครับ ลักษณะของเกม เกมนะครับถ้ามีหกเผานะฮะอาจจะต้องสะสม scatter ครบถึงสี่ตัวนะถึงจะได้หมุนฟรีนะแต่ถ้าได้สามตัวจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็สำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ครับลองอ่านตารางการจ่ายเงินกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ รางวัลเงินรวมฟรีเกมรอบแรกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับยังไงก็เดี๋ยวก่อนเริ่มไปเริ่มเกมเพิ่ม bet กันนะครับยังไงก็ขอแนะนำเพื่อนๆผู้เล่นใหม่หน่อยนะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่อาจจะยัง ไม่รู้ครับว่าตารางการจ่ายเงินอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่สามขีดมุมขวาด้านล่างครับแล้วเข้าไปที่คำว่าตารางการจ่ายเงินรางวัลนะฮะ แล้วดูครับนี่ฮะสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ตัว Y จะเป็นตัวคล้องแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นแมวทองนี่ถ้าขึ้นทั้งหมดหกเผาเลยนะครับ ตัวคูณทั้งหมดจะอยู่ที่แปดสิบต่อเลยนะครับนี่ฮะก็เป็นคร่าวๆนะ สัญลักษณ์บางตัว Y นะครับผม อ่าอ่าเป็น Y ครับ Y จะปรากฏแค่ เผาสอง สาม สี่และห้าเท่านั้นนะครับเผาหนึ่งกับเผาหกเนี่ยครับเผาหนึ่งซ้ายขวาจะไม่ปรากฏนะครับผมก็นี่ฮะ อ่าเป็นอย่างที่บอกด้วยฮะฟีเจอร์การหมุนฟรีสะสมครบสี่ตัวเพื่อนๆก็จะได้หมุนทั้งหมดสิบรอบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ห้าตัวหรือหกตัวขึ้นไปนะครับก็จะได้หมุนเพิ่มตัวสองหมุนนะจากของเดิมสิบหมุน เพื่อนๆก็บวกเพิ่มไปได้เลยนะฮะอันนี้ก็อ่านี่การซื้อฟีเจอร์เกมนี่ครับก็ ก็ตามเกมเลยนะครับนี่ก็คร่าวๆนะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับมา วันนี้มาทุนหนึ่งร้อยแปดสิบก็ไป bet ห้าครับ ก็เพื่อนๆสามารถดูดีๆครับดูจังหวะดูดีๆฮะอ่าและที่สำคัญนะยังสามารถขอช่วงเวลา bonus time ได้เลยนะครับผมกดที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้ใต้คลิปได้เลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะสามารถขอกันได้ทุกวันด้วยนะครับแล้วก็สามารถ มาร่วมกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะมากมายเลยของทางค่ายเกมเขานะครับยังไงก็ ขอฝากกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วดูแตกนอกดอกนี้คูณสิบมาครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วไม่ต่อครับเพื่อนๆมาว่ะ ดูครับสองดอก super mega ดอกละเจ็ดร้อยครับผมเจ็ดร้อยกว่าบาทนะตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โหมาครับทุนหนึ่งร้อยแปดสิบตอนนี้กำไรไปสิบต่อแล้วนะครับ เอาเลยครับเกมแมวมาดีแบบนี้ขอขยับเป็น bet สิบเลยแล้วกันนะ เพื่อนๆคนไหนก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผมใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับแนะนำไว้ปิดคลิปไปเลยนะครับแล้วดูฮะ มีโอกาสลุ้นอีกสี่ช่องอ่ะสองช่องครับว่าจะได้ฟรีเพิ่มหรือเปล่าครับ Y Y เป็น scatter scatter อ่าได้ king อยู่ครับแล้วมีโอกาสลุ้นอีกเยอะเลยนะครับอย่าดูว่าจะได้หมุนฟรีเกมหรือเปล่านะ โอเคครับเก็บแจ็คไปก่อนครับแล้วถ้าแถวแรก A มาเราก็จะได้ combo ต่อนะครับ โอเคได้อยู่ครับมีโอกาสลุ้นนะลุ้นไปก่อนนะห้าช่อง ยังไงก็ภาวนาให้ scatter ต้องตกแล้วนะครับผมมาดิครับ มาเก็บข้าวปงข้าวปั้นไปดอกนี้แล้วตบด้วย scatter สี่ตัวจ่ายหมุนฟรีอีกสิบหมุนครับเพื่อนๆบอกเลยครับไม่ต้องไปซื้อให้เสียเงินครับผมนี่นะฮะหมุนเองนักเลงพอนะครับเออ มา ยังไงขอฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากดูเกมไหนครับอยากดูสูตรไหนเทคนิคไหนครับรบกวนคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะบางทีก็ ก็เล่นอยู่บางทีอาจจะเล่นอยู่ไม่กี่เกมครับไม่ว่าจะเป็นมาจองสาวถ้ำกินเลน Lucky Neko นะครับแล้วก็เกมใหม่ก็อย่างล่าสุด Fortune Rabbit นี่ก็จะเล่นอยู่นะครับผม เออส่วน เกมต้นไม้แห่งโชคลาภอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนครับเดี๋ยวจะมาจัดให้เพื่อนๆดูอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ อดใจรอกันสักนิดนึงครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวได้ไปมันสนุกสุดมันกันแน่นอนแล้วครับ มา วายดอกนี้ยี่สิบเดี๋ยวดูว่า combo น่าจะมีอะไรได้ใช้หรือเปล่านะครับ ยังฮะ ยังครับผม อีก มาขอตัวอะไรก็ได้ครับขอ combo ไปก่อนโอ้โหคูณยี่สิบสี่ไม่ได้ใช้ครับน่าเสียดาย เออแต่ไม่เป็นไรครับเงินรางวัลรวมรอบนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดแล้วเงินในรางวัลในกระเป๋าเราน่าจะไปปาไป สองพัน แล้วนะครับ มาอย่าไปซื้อให้เพื่อนๆดูกันหน่อยครับสำหรับเบ็ดสิบซื้อในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ ถือว่าวันนี้มารีวิวเพื่อนๆดูแล้วกันครับหมดไม่เป็นไรครับเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับเออมา เดี๋ยวก็จะ ถ้าเกมไหนมีให้ซื้อเดี๋ยวพี่โจก็จะซื้อให้ดูนะฮะแต่ถ้าเกมไหนไม่มีให้ซื้อก็บอกเลยว่าไปลุ้นเอาในเกมนะครับ <laughs> เออ มา ไหลไปดิ สามสิบสี่สิบ สิบแถวสามหรือ Y ก็ได้ครับผม แยกมาก่อนนะสิบไม่ขึ้นอ่าโอเคนะสิบขึ้นแถวสามดอกนี้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวดูว่าซื้อฟรีเกมจะคุ้มหรือเปล่าครับกับเจ็ดร้อยห้าสิบที่เราเสียไปนะครับ ถ้าอันไหนบอกไปได้พี่โจก็จะแนะนำนะครับแต่ถ้าเกมไหนบอกไม่ได้รบกวนนะครับผมฟังกันสักนิดนะครับผม จะได้ไม่ชีวิตจะได้ไม่ติดลบกันนะครับผม <laughs> เออฟังกันสักนิดนะมา เดี๋ยวดูว่าจะปล่อยฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผมมาหนึ่งตัวจ่ายครับไม่จ่ายฮะจ่ายแต่ตัวคูณไปฮะ เอาละเอาเป็นว่ารู้กันแล้วครับผมรอบนี้สิบสอง สองร้อยสี่สิบ ขออีกหนึ่งหมุนนะ เงินรางวัลก้อนโตสองร้อยสี่สิบบาทแล้วเดี๋ยวดูว่าหมุนสุดท้ายนะของการซื้อนะครับว่าจะคุ้มว่าคุ้มไหมนะครับ ก็ถือว่ามาซื้อให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับอืมได้เข้าปั้นมาก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โหแล้วจบเลยครับเพื่อนๆขาดทุนอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบนะถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับผมถือว่าซื้อรอบนี้ไม่คุ้มนะ เออยังไงก็กดเองดีกว่านะครับยังไงก็ <laughs> อย่างน้อยถ้ามันหมดก็ให้หมดด้วยมือเราฮะ ไปไปต่อเลยนะครับอือหือทีดอกนี้เอ็ดขึ้นมาครับ ฟรีเกมครับอันนี้ไม่ได้ซื้อครับฟรีเองนะฮะโอ้โหเอาดิครับมามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวดูครับว่าอัตราการจ่ายมันจะขนาดไหนอะ ถ้ามันจ่ายน้อยบอกเลยครับพอฮะหยุดนะวันนี้ ถือว่ากำไรเราสิบเท่าแล้วนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆดูเกมแมวแล้วอยากเล่นกันแน่นอนนะครับผม อือหือ ไม่มาเลยจริงๆนะครับ อย่างน้อยก็มาสักช็อตหนึ่งครับไม่มาเลยนะฮะ อ่าประชาสัมพันธ์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่รับชมกันอยู่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Instagram Telegram ครับรวมถึงใน ไลน์ Official ด้วยก็สามารถติดต่อมาพูดคุยกันได้ครับแต่ตอนนี้ เงินรางวัลรวมอยู่ที่หกบาทเท่านั้นนะครับกับการหมุนฟรีนะครับผม อันนี้หมุนเองนะครับเออ อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ มาเดี๋ยวไปวัดใจสัก เจ็ดร้อยห้าสิบไหม เดี๋ยวดูว่าในเบ็ดสิบขอซื้ออีกสักหนึ่งรอบครับเพื่อจะจะได้หายคาใจกันไปครับมา ได้คือได้ครับไม่ได้คือวันนี้พอครับ มาอย่ามาดูฮะ ว่าซื้อรอบนี้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่คุ้มก็ bye bye นะครับแมวนรกครับผม อย่างน้อยก็เก็บเกี่ยวมาได้สักพันสองพันก็ถือว่าโอเคฮะพันสองนะฮะเอาโอ้โหแล้วดูฮะ ตัวคูณขึ้นเรียงๆแบบนี้คูณสิบสองเก็บแยก ตาม ไม่มีอะไรฮะได้มาหกสิบบาท มาต้องไปดูนะว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับมา เอาเลยครับ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ฮะโอเคครับเก็บคิงไปก่อน แยกไม่ได้สิบไม่ได้เข้าปั้นไม่ได้ ร้อยยี่สิบแปดแล้วดูห้าหมุนสุดท้ายเลยครับ สองร้อยห้าสิบสอง มาอย่าดูว่าจะได้เกินเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับก็ถือว่ามาค่อนข้างดีนะ ถ้ามาได้ไม่ถึงที่เราจ่ายบอกเลยครับลาขาดครับผมลาไปก่อน <laughs> เออมา เออยังพอโอเคอยู่ครับมา ก็เดี๋ยวดูครับรอบนี้ต้องขอทุนคืนนะอีกไม่เท่าไหร่ครับ อีกแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะครับ มาไหมมาไหมไม่ได้ไม่ได้ได้หรือเปล่า เอาละครับผมเป็นที่เรียบร้อยกันนะถือว่ารู้กันนะครับวันนี้ถือว่าซื้อฟรีไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆนี่ก็มาซื้อฟรีให้ดูกันด้วยครับก็ลองเกมมารีวิวให้เพื่อนดูด้วยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับชื่นชอบกันบ้างไหมครับผมถ้าชื่นชอบนะครับรับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ บี เอฟ Spin วี สอง เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมยังไงก็ฝากค่ายเกมที่เล่นอยู่ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะครับก็กดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับที่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็คลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ